นี่เด้อ พุ้น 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 หลายหลาย ยายกำลังเตรียมค่ะ อุปกรณ์ ยายโชว์อุปกรณ์สิ <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้มีด
มีด
แล้วก้นมันเด๋ ก้นมันเด๋ โชว์ให้เขาดูสินะ ที่ปัดนะคะ
อันนี้ก็ปัด
เอาค่ะ สาธิต ตัดสิคะ ตัด ตัด อย่าให้
เดี๋ยวดึงขึ้นก่อน
โอ้ย
เราก็ทำอย่างนี้สิ
ทำอย่างนี้นะคะ ทำไงต่อคะ
แล้วก็ปัด ปัดไม่ออกก็เอามีดกรีด
แล้วก็ปัดก้น เห็นบ่ ได้ พุ้นนะ กระจายกันอยู่ โอเค ตามนั้น ตามว่า นาน ขุมทรัพย์ในป่านะจ๊ะ
มันกระจาย
บลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่กับเห็ด กำลังหาบลูเบอร์รี่ หาเห็ดไปพร้อม หน้าที่คุณยายหาเห็ด
<laughs> ยายบ่เห็น
ยายบ่เห็น <laughs> ลูกเห็นแทน เอาแค่นี้เด้อจ้า คุณยายบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบาย